เกมแรกนี่จะเป็นเกม20คำถาม
ครับ
เดี๋ยวจะตั้งคำปริศนาไว้ให้คำแล้วจะบอกไปเคยดูไหมรายการช่อง 9คุณธรรมรัตน์น่ะ
ธรรมรัตน์
ธรรมรัตน์
ธรรมรัตน์นาคสุริยะ
ดู ครับเคยดู
เขาดำเนินรายการอยู่
ครับ
ฮะ
ผมจะตั้งคำปริศนาไว้คำแล้วจะบอกใบให้20คำ
ครับ
คุณ4คนช่วยกันถามได้
ครับ
ใครคิดได้ทายถูกก็รับเงินสดจากคุณเสริมเวชจากเอสทีวิดีโอ
ว้า
ให้ไปเลย 50,000 บาท
โอเค
ว้านะ
แต่ถ้าตอบใกล้เคียงนี่ได้ 30,000 ยังไงให้แน่ให้แน่
ครับ ครับ
ครับ
แล้วเป็นไงวิดีโอเราสีสวยไหม
สวยครับ
สวย
โอ้ยดูกันทุกที่เลยวิดีโอตามร้านอาหารต่างจังหวัดก็เอาวิดีโอของเอสทีไปดู
ครับ
ฮะ
เราก็ดีใจที่ท่านสนับสนุนแต่มันมาเสียใจตรงเนี้ย
ตรงไหน
ตรงไหน
ต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยหา เขาก็เอาวิดีโอตลกเปิดให้แขกก็ดู
ไม่ โอ้
ไอ้พวกเราก็แหงนเมื่อไหร่โคราชจะโทรมาเมื่อไหร่จะ จันทบุรีโทรมาไม่มีเลย
ไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดเลยตั้งแต่อัดวิดีโอ
ไม่ได้ เพื่อนผมนะชื่อแขกอยู่วงเพชรดาราฉาย
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
สนิทชิดเชื้อกันมากคนนี้
รู้จักกันแต่งตัวดีตอนนี้
แต่ตัวดีแต่ไม่มีตังค์หรอก ไม่มี
มี
เล่นหวยหมด
ไม่เล่นแล้วเลิกแล้ว
เลิกแล้วใช่ไหม
เลิกแล้ว
คำปริศนาคำนี้เป็นของแปลกประหลาด คนมีอยู่แล้วไม่อยากให้คนอื่นเขาเห็น
ครับ
ไอ้คนไม่มีอยากเห็นของชาวบ้านเขา
เว้ย
คนมีอยู่แล้วไม่อยากคนอื่นเขาเห็น
มันยังไงวะ
ไอ้คนไม่มีอยากเห็นของชาวบ้านเขา
ใช่
แอบเห็นได้ไหมน่ะ
แอบเห็นด่า
โอ้ย มันยังไงตะโยง
มันยังไงมันชอบกลอยู่
เดี๋ยว ถามก่อนนะ
ถามก่อนคุณโดถามก่อน
ไอ้คำที่ว่าเนี่ยมีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันหรือเปล่าครับ
มี
ว่า
แล้วมีมากซะด้วย
มีมากด้วย
มีมากซะด้วย ไอ้ของที่ว่าเนี่ยส่วนมากจะอยู่กับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับ
เออ
ปกติอยู่ที่ผู้หญิงแต่ผู้ชายชอบ
อืม เอาละ
เดี๋ยว ไอ้ที่ว่าผู้ชายชอบแล้วมันอยู่กับผู้หญิงเนี่ยมันจะอยู่สูงหรืออยู่ต่ำครับ ระดับของมัน
ตามธรรมชาติอยู่ต่ำ
ครับ
แต่ไม่แน่บางบ้านเขาไปไว้ที่หน้าผัวก็พักมี
โอ้
เดี๋ยวไอ้ของที่ว่าอยู่กับผู้หญิงนี่มันจะอยู่ข้างหน้าหรือว่าอยู่ข้างหลังครับ
ปกติอยู่ข้างหน้า แต่มีบางเวลาที่จะปลิ้นไปอยู่ข้างหลังมี
เฮ้ย อีตอนไหนที่มันปิ้นไปอยู่ข้างหลัง
เอาไอ้ควายตอนถูบ้านไง
ไอ้คำที่ว่าเนี่ยต้องมีสิ่งปกปิดให้มิดชิดไหมครับ
เออ
อย่างน้อยๆต้อง2ชั้น
โอ้ยนี่หลายชั้นแล้ว
เออ
สองชั้นไอ้ของที่ว่าเนี่ย มีเม็ดไหมครับ
ถามได้ระยำมากหน้าเลวกับเพื่อนยังถามระยำมาเขาอีก
อยากรู้
มีครับ
ว้ายมีเม็ด
มีเม็ด
มีเม็ดอยู่กับผู้หญิงเนี่ยลักษณะมันจะเป็นกลีบใช่ไหม เป็นกลีบใช่ไหม
เน็ต กูว่ามึงตอบซะเลยดีกว่าว่าสบายใจดี
อยากรู้อีกหน่อยอะ
โธ่ถามยังไงนักเรียนลุกกลับหมดแล้วเนี่ย
เขาเข้าค่าย
อ๋อเขาจะต้องกลับกันแล้วขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย
เข้าค่าย ขอน้องๆเดิน
ระวังคนขับรถจะกินยาม้าเขาซะอีก
ไม่กินไม่กิน
นะอย่ากินข้าวนักเรียนเยาวชนของชาติ
ครับเป็น
ขอเชิญแล้วครับที่ว่างเชิญมานั่งใกล้ๆกันเลยฮะ ให้ความอบอุ่นกับนักแสดงนิดนึงนะครับขอเชิญแล้วครับ
เชิญเลยพี่เชิญเลยครับ
ไม่เสียตังค์เชิญฮะเชิญฮะให้พวกเราไว้เอาน้ำไปเลี้ยงแขกหน่อยเร็ว
ว้าย
จะได้นั่งกันเยอะๆหน่อย
นี่ท่านผู้ชมนะไม่ใช่แขกเกี่ยวข้าว
เชิญแล้วครับท่านนั่งหลังเชิญแล้วครับเชิญแล้วครับมาใกล้ๆเลยฮะ เดี๋ยวดูดีๆเดี๋ยวมีรางวัลเอสทีถ้าอย่างไม่ต้องกลัว
เชิญนะเชิญเชิญ
เชิญเลยครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องขอคั่นรายการท่านนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้มีการถ่ายเทคนดูเอทีก็อย่างเงี้ย คนดูต้องผัดกันดูเลย ต้องมาจองนะจะดูตลกของเอทีเนี่ย
ใช่
นะ
ต้องเขียนจดหมายมางั้นไม่งั้นไม่จัดการคิวไม่ถูกลงถ่ายไม่ได้
แต่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญเลยฮะยังเดี๋ยวจะมีคณะเพชรดาราฉายอีกคณะนะฮะตอนนี้นักแสดงเพชรดาราฉายพร้อมแล้วพอคณะนี้หยุดเล่นปั๊บคณะเพชรดาราฉายก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
แล้วก็คณะนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็คณะเพชรดาราฉายตบท้ายอีกนะครับวันนี้ไม่ต้องห่วงสองคณะไล่กันไปเลย
โอ้ย เชิญเลยฮะท่านที่อยู่ข้างบนลองข้างล่างดูมั่งฮะดีเหมือนกัน
ข้างบนเสียวนะฮะข้างล่างแจะ
นั่งนั่ง
ลองมานั่งล่างโอ
ลองมานั่ง้ข้างล่างมันสบายดี
รู้นะคิดอะไรอยู่อะ
คิดแบบที่มึงกำลังคิดกันน่ะ
โอ้คิดลามก
ก็ใครก็จะมานั่งดูเมียพวกมึงยังไม่นั่งดูเลย พาลูกไปเล่นน้ำหมด
เมียไปลองชุดอับ
เองถามคนนี้ที่ว่ามีผัวยัง
ไหน น้อง ไม่ยังไม่เป็นตัวตน
อยู่คณะ เพชรเดรัจฉาน
ดาราฉาย
ฮะ
ดาราฉาย
มาแล้วตาเพชร
มาแล้ว
มาแล้ว
เอาตาเพชรมาแล้ว กี้ถามว่าไง
ถามว่าลักษณะมันจะเป็นกลีบใช่ไหม ที่อยู่กับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นกลีบใช่ไหม
เป็น
ว้าย
เดี๋ยวไอ้ที่ว่าเป็นกลีบนี่มันจะมีสองกลีบใช่ไหม
อันนี้ไม่แน่เสมอไปเว้ย บางที่มีสองบางที่มีสามบางที่มีกีบเดียวมี
อ้าวถ้าไอ้ชนิดกลีบเดียวแสดงว่ามอเตอร์ไซค์เฉียวเอาไปกิน
เมื่อไซบ้านพ่อจะวิ่งแม่นขนาดนั้น
ไอ้ที่ว่าเป็นกลีบเนี่ยเวลาจะใช้งานมันจะต้องแยกกลีบออกจากกันไหมนะ แยกไหม
ถ้าไม่แยกจะใช้ไม่ได้เลย
โอ้ วะ
ต้องแยกเหรอ
เอาละวัง
แล้วเม็ดของมันนะครับ
ไอ้นี่ก็วนอยู่กับเม็ดเนี่ยนะไอ้ฮานี่
ก็อยากรู้อะ เม็ดของมันน่ะจะโผล่ออกนอกกีบไหม
อันนี้ไม่แน่เว้ย
เอ้า
บางทีเจอโผล่บางทีเจอไม่โผล่เหมือนกัน ใช่ไหมใช่ไหม ต้องถามข้างบนนู่นใช่ไหม
ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ต้องถามพ วกชำนาญการ
โอเคโอเค
ไหนเป็นงั้นเลยวะ
รู้แล้วช่วยกันตอบมั่งพวกเราอะ
ช่วยกันช่วยกัน มีเม็ดด้วยโผล่มั่งไม่โผล่มั่ง
เออ
บางชนิดก็ปริมๆเนี่ย อยากทราบว่าไอ้ของชนิดเนี่ยใช้เสร็จแล้วเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องล้าง
เออ
ล้างไหม
ล้างไหม เสื้อเขียวว่าไงล้างไหม
ล้าง
ล้างต้องล้าง
ล้าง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 
ต้องล้าง แต่ถ้าไม่มีเวลาล้างก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดไปได้พักกัน
ชัดเลยกูว่าใช่ว่ะ
เออ
แถวบ้านกูเขานิยมใช้มุงเช็ด
โอ้ยเลอะเทอะบ้านฉันถ้าขี้เกียจลุกก็ถูขอบเตียงกันแหละ
โอ้ย
เพื่อนกูใช้กางเกงแพร
อ้าวไม่ล่อแหลูดซะเลยล่ะ
สงสัยไอ้ของชนิดนี้เนี่ยก่อนจะใช้นี่ต้องใส่ถุงไหม
เออ
เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยใส่กันนักนะเดี๋ยวนี้เขารณรงค์ให้ใส่
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
ใช่ว่ะ ตอบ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 
ตอบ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 
คนตอบถูกจะได้รับรางวัลเงินสด 50,000 บาทจากเอทีวิดีโอ
อืม
ตอบ
คนตอบผิดจะโดนจับแหกตูดและพี่ปนโลย
ไอ้เตี้ยมึงตอบ
เอานะเหมือนกัน
ท่านที่มาแอบดูขอเชิญเลยนะฮะไม่ต้องแอบนะครับ
ตอบตอบตอบ
โอเคตอบเลย
มีเม็ดด้วยมีกลีบด้วยอยู่กับผู้หญิง ก่อนใช้ใส่ถุงใช้เสร็จต้องล้าง
ใช่
ของสิ่งนี้ขอตอบว่าของสิ่งนี้คือ ไอ้นาเยี่ยไม่ต้องบอกแล้วกูเรียกเป็น กูเคยเจอก็มัน ตอบ ของสิ่งนี้คือ ไอ้นั่นของผู้หญิงครับ
โอ้โหเก่งมากปรบมือหน่อยโอ้ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยโอ้โห
อ่า โอ้ย
เฉียบแหลมจริงๆเลยเก่งมากไม่นึกว่าจะตอบได้ขนาดนี้
ฮ่า
คุณวันชัยเฉลย
ไหน โอ้โหสัตว์ข้าวต้มมัด
อ้าว เฮ้ย
ว้าว
มายังไงวะน่ะ
ตะยาว ไม่ใช่แล้ว
ทำไมไม่ใช่
ข้าวต้มมัดอะไรถามเมื่อกี้บอกใช้เสร็จต้องล้างเอา
แล้วคนบ้านเมื่อกี้เขาต้มแล้วไม่ล้างปากเหรอ ฮะ
เอ้ยแล้วข้าวต้มอะไรบอกมีสองกลีบด้วย
ข้าวต้มบ้านแม่งมัด3 กีบเหรอ
สองสองสอง
โอ้ยแล้วทำไมต้องแยกกีบเอา
<laughs> คนบ้านมึงแดกข้าวต้มทีละมัดเลยเหรอ ยัดหาต่อเข้าไปด้วยไง
โอ้ยแล้วบอกมีอะไรปกปิดมิดชิดอีก
อ้าวข้าวต้มมัดเขาไม่ใช่ใบตองห่อเหรอ บ้านมึงใช้แก้วหนึ่งไง
โอ้ไม่ใช่ข้าวต้มหน้าด้านนี่ไม่มีอะไรห่อ
อ้าวแล้วทำไมมีเม็ดล่ะ
เออ
ข้าวต้มลาวนี่เขาไม่ใส่ถั่วดำอะไรเสี่ยว
ว้าย
นะ
ถั่วดำถั่วดำ
โอ้โหไอเราก็เก่งเต็มที่เลยก็บอกว่าก่อนจะใช้ต้องใส่ถุง
แล้วเวลามึงไปซื้อจากตลาดมึงเอาปากข้ามมาเหรอมึงไม่ใส่ถุงหิ้วมาเลยเตี้ย
ว้ายไอเราก็ดูไอ้พนัน
เออเราก็นึกว่าไอ้นั่น
กูยังว่าไอ้นั่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไร
แบบที่พวกมึงนึกกันอะ
หน้าตาดีดีนึกลามก
มึงอ่ะนึกระยำไอ้เหี้ย
พอกันละพวกมึงอะไรยำกับเพื่อน
แม่งอยู่ใกล้ๆพากูนึกไปด้วย
ยากกว่าเกมนี้
ยากเหรอ
ยาก
ยากกันเปลี่ยนเกมใหม่ไปเกมมาตามนัด จับคู่กันเลยเล่นทีละสองคนใครจะคู่ใคร
มา
เอาไอ้แห้ง
ฮะ
มานี่ให้จับคู่แล้ว เดี๋ยวกูคู่ไอ้เตี้ย
เอาแล้วมึงจะเอิ้นกูเฮ็ดหยังล่ะบอกปอบ กูบ่คู่กับมึงก็ได้อะ
ผมคู่แรกครับ
ใครเป็นคู่แรก
ผมครับ
คู่แรกมีคนใบ้หนึ่งคนคนทายหนึ่งคน
ครับผม
ใครจะเป็นคนใบ้ใครจะเป็นคนทาย ใครจะเป็นคนใบ้ใครจะเป็นคนทาย
ผมเป็นคนทายครับ
ผมคนใบ้
กติกามีอยู่ว่าคนทายห้ามหันหลังไปดูคำเฉลย
ครับ
คนใบ้ห้ามพูดคำซ้ำกันในคำเฉลย
ครับ
หนึ่งคำมีเวลาใบ้30 วัน
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะจบแล้วเกมเนี่ย
30 วินาที
ครับ
หนึ่งคำนับหนึ่งคะแนนถ้าถูกใครได้คะแนนมากที่สุดคนนั้นชนะเลิศ
ครับ
ท่านผู้ชมอย่าตะโกนบอกนะฮะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันอ่านหนังสือไม่เป็น
อย่าบอกมันอย่าบอกมัน
มึงอะไรเขาไม่ให้บอกมึง ไม่ได้ไปบอกชมบอกใครหรอก ขอเชิญคุณโก้นะครับขอเชิญคุณโก้นะฮะทางด้าน
คุณโก้
คุณโก้ช่วยมาเป็นพยานหน่อยฮะ
ณสุโขทัย
นี่เป็นหัวหน้าตลกคณะน่ารัก
เดี๋ยวนะ
มาแนะนำให้เลยมัน
นี่โอ้
พอละพอละเดี๋ยวมาเอาค่าตัวกูเอาไป
คนหาอะไรยิ้มหน้ายนถึงหู
เดี๋ยวมันพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
เนี่ย
พระเอกลิเกดังสุโขทัยเนี่ย
เนี่ย
พระสังพระสัง
อ๋อ
พระสังแต่มันยังไม่ได้ถอดรูป
ถอดแล้วเหรอนี่นะ
ยังเป็นเงาะอยู่
เคยเป็นหัวหน้าลิเกสุโขทัย ไปฟันนางเอกซะไอ้คนตีระนาดหึงล้มคณะมาอยู่กับเรา ไม่ต้องยิ้มเกลียดหน้ามึง
ถ้าถอดรูปเงาะมันจะต้องกลายเป็นลำไย
หลังศาสตร์
คำที่หนึ่งของคู่ที่หนึ่งเริ่ม
ของสิ่งนี้โดยมากจะอยู่ในห้องอาหาร
โต๊ะ
ไม่ใช่แบบเดินได้เดินได้
กัปตัน
อีกอย่างหนึ่ง
นักร้อง
อีก
reception
โอ้ยที่ยกอาหารน่ะ
อ๋อเด็ก
ผ่านผ่านผ่าน โง่จริงเลย ไม่น่าคู่กับมึงเลย เด็กเสิร์ฟในควาย ไม่น่าคู่กับคนกูจะคู่กับมึงก็ดีนะ โง่จริงเลย ใจร้อนรีบไปไหนเนาะ ค่อยๆคิดดิ เวลายังโอ้ยังไม่หมดเลย จะคู่กับมึงก็ดีแหละ
ใครเป็นคนใจร้อนกันแน่วะ
มัน
คำที่สองของคู่ที่ หนึ่งเริ่ม
คำนี้เป็ดมีอะไร
เป็ดมีขน
ว้าว ที่ออกทั้งตูดเป็ด
ขี้เป็ด
โอ้ยออกมาแล้วกินได้
ไข่เป็ด
ไข่ถูกคำแล้วไข่อะไรที่กินได้เลย
ไข่ดาว
ไม่ใช่ยังเป็นลูกยังไม่ได้ต่อเปลือก
ไข่เจียว
ไอ้คนบ้านพองเจียวไข่ทั้งเปลือกเหรอ โอ้ยแม่งโง่จริงกูจะคู่กับมึงก็ดีละ โอ้ยไข่อะไรไข่อะไร
ไข่ตุ๋น
ดูแล้วถ่ายไปเรื่อยๆนี่
ไข่เยี่ยวม้า
เอา
สองไข่
หมดเวลา
ส่องไข่ไหนเล่าไข่ปิ้ง โอ้ยโง่จริงเลย ไข่ปิ้งไข่ปิ้งส่องไข่พ่อ
ไข่ปิ้งใบไม่เป็นนะโทษกูโง่
มา
ไข่ปิ้งมึงก็ใบง่ายๆเนี่ย
ใบไง
มึงก็บอกไข่อะไรที่ลาวหาบขายอ่ะ ไข่ลาวหาบขายกูก็รู้ไข่ปิ้งแล้วมึงไม่รู้ไงลาวชอบหาบไข่ขายอ่ะ ไอ้หน้าเหี้ย
แล้วลาวหาบไข่ขายมันหนักหัวพอมึงท่านบอกฮะ ลาวบ้านกูไปหาบขายทั้งหัวพอมึงแต่บักเตี้ย มึงไปไกลๆสนตีนลาวเดี๋ยวไป เดี๋ยวเตะเกือบหลุดเลยเนี่ย งอเองจะมาโทษผู้นั่นผู้นี่
สมน้ำหน้าแต่งตัวสลอถูกลาวด่า
กูถึงว่าผู้หญิงข้างบ้านกูทำไมมันชอบมีผัวลาว
ทำไม
น่ากลัวของมันไม่เบาเลย ขนาดไข่มันยังหามมาแล้วไอ้พนันหน้ากลัวขึ้นสำล้อตามมาวะ
โอ้ย ไข่ไก่ไข่ไก่
กูไม่รู้เห็นพวกมึงบอกลาวหาบไข่มา
โอ้ย
ถ้ามันใหญ่ขนาดนั้นล้างไข่ทีก็น้ำเป็นโอ่ง
ยางรถระเบิดเหมือนละนางรถอ่ะ
คำที่หนึ่งของคู่ที่สองเริ่ม
อันนี้เป็นอาชีพพ่อมึง
ตีกลองยาว
อ้าว พ่อมึงตีกลองยาวเหรอ ไม่ใช่อาชีพของต้นตระกูลมึงเลย
อ๋อทำ
หมดเวลา
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอายาวๆเด้อเต้
ก็มันหมดเวลาจะมายาวๆสั้นอะไรล่ะ
พอจะตอบมาเป่าปีดหมดเวลาแล้วเอายาวๆเด้อ
เดี๋ยวฮะอันนี้เดี๋ยวเถียงกรรมการเนี่ยโดนใบเหลืองอ่ะเดี๋ยว
เพิ่นว่าโตเป็นนักมวยวะ
นักมวยที่ไหนเราสนุก
คำที่สองของคู่ที่สองเริ่ม
อันนี้แบบอยู่ในครัวอยู่ในครัว
หม้อ
เล็กกว่าหม้อ
กะละมัง
กะละมังบ้านมึงเล็กกว่าหม้อเหรอ
ยังไงเล่า
ไอ้ลักษณะกลมๆหัวทู่ๆผู้หญิงชอบจับ
ของผัวมัน
ไอ้ควายผัวมันจะไปหลุดอยู่ในครัวเหรอ ไอ้ที่ผู้หญิงจับแล้วตำ
สากกระเบือ
อีกอย่างนึงเรียกอะไร
อ๋อไม้ตี
หมดเวลา
อ้าว เฮ้ยเฮ้ย พอจะตอบแล้วปีดละ มันโกงตัวเนี่ยโกง
มึงอ๋อทำไมล่ะไม่อ๋อก็ถูกแล้ว
บ่อ๋อนึกว่าออกวะ
ไปเลย
อะไรที่อยู่ในครัวของผัวมัน ของใครจะหลุดลุ่ยขนาดนั้นเลยไอ้ควายโอ้โห ไม่ได้เรื่องแม่งโง่นะ
มึงอะโง่กับมันอีก ไอ้หน้าเหี้ย ไข่ปิ้งพ่องบอกส่องไข่
อุตส่าห์ฟ้อง
กูจะคู่กับมึงก็ดีแล้ว
โน่นไปโน่น โอ้โห
ห
หัน
ลงพวก
คำที่สามของคู่ที่หนึ่งเริ่ม
นี่
ฮะ
นี่อะไร
ผม
ไม่ใช่นี่
มือจับผม
โอ้ยเนี่ย
เวียนหน้า
หมดเนี่ย
เวียนหัว
หัวถูกคำแล้วคำต่อไปไอ้อะไรอะไรอะไร
จะไปรู้มึงเหรอ
ว้าว โง่จริงเลย
ไม่ได้โง่มึงไม่ได้ทายกูรู้
หมูกินอะไร
หมูกินหยวกกล้วย
ไม่ใช่ที่ผสมในอาหารหมูอะ
ปุ๋ย
โอ้ยหมูบ้านไหนแล้วกินปุ๋ย นี่ดูกูทำอะไร
มึงจะบ้าเหรอ
โอ้ยลิเกเขาทำอะไรแล้ว
ลิเกจะเข้าโรง
โอ้ยเนี่ยนอตทิ้งน้อยน้อยน้อย
เฮ้ยลิเกลำ
หัวลำถูกสองคำแล้วหัวลำอะไร
หัวลำตุ
หมดเวลา
หัวลำโพง โอ้ย โง่ติดพ่อติดแม่วันนี้มึงอ่ะ หัวลำโพงหัวลำโพง แทงแม่งไอ้สุด
หัวลำโพงใบไม่เป็นยังมาโทษกูโง่ได้ไงอ่ะ หัวลำโพงก็ใบง่ายๆเนี่ยมึงก็ชี้นี่อะไรเนี่ยกูก็รู้ว่าหัว แล้วมึงขยุ่มหัวพ่อเหรอ ฮะ และอะไรของมึงไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยกูก็เรื่องมึงจะบ้าเด้ แล้วหัวลำโพงชี้ต้นลำโพงชี้ไม่ได้เนี่ย เอาไว้ให้พ่อเหรอเนี่ย ฮะเอาไว้กินหาอะไรตรงเนี้ย ฮะ หัวลำโพงนี่ใบง่ายๆเลยเนี่ยมึงก็บอกสถานีอะไรที่มีรถไฟจอดเยอะๆเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็ตอบว่าดอนเมือง กูแม่งมาจากพิจิตรทีไรลงดอนเมืองทุกที
คำที่สี่ของคู่ที่หนึ่งเริ่ม
คำนี้ง่ายง่ายง่ายมากเลยขนมกินแล้วเป็นยังไง
อิ่ม
โอ้ยเวลากินเป็นไงเล่า
เคี้ยวก่อน
โอ้ยมึงไม่หวานไงเล่า
ฟาว
เอาฟาวไง
มึงไม่หวานยังไงเรามีคำว่าหวาน
ฟาวฟาว
มาต้องมาฟ้อง เอาต้องฟาวเลยเดี๋ยวเตะแม่งตกเก้าอี้เลย ไอ้หน้าเหี้ยของง่ายๆเนี่ยทำเต้าฟาวเลยเห็นไหมน่ะ หวานนี่ใบง่ายๆเลยเนี่ยหวานเนี่ย มันก็บอกขนมมีรสเป็นยังไงเนี่ย
ขนมมีรสเป็นยังไง เดี๋ยวมึงก็ต้องตอบว่าข้างหน้าเป็นรถถีบข้างหลังมีขนม โง่อย่างมึงอ่ะ
ไปเลยไปไกลๆเลยหัวลำโพงบอกหัวละมาตุ
เออ ไปยืนไกลๆล้าวเดี๋ยวล้าวสิโง่ตามไป เออยืนไกลๆได้ ใบดีๆ
คำที่3ของคู่ที่2เริ่ม
อันนี้เป็นผลไม้ผลไม้ ผลไม้อะไร
เอาจะรู้พ่อมึงเหรอ มันเป็นยังไงล่ะก็ใบมาเด้อ
ลักษณะกลมๆผิวเขียวๆไม่ใช่แบบเนื้อในสีขาวมีเม็ดเยอะ
แอปเปิ้ล แตงโม
แตงโมบ้านพ่อมึงเนื้อในสีขาวเลย
แตงโมอ่อนน่ะ
ใช่ใช่ถึก
ไม่ใช่แบบไอ้ลักษณะผิวขรุขระ
ผิวขรุขระ บักซิดา
อะไรวะ
ฝรั่งฝรั่ง
อุ้ยคุยคู่กันแล้วนี่งงเว้ย ไม่ใช่แบบผิวขรุขระแต่มีขายแถวกลางดง
กลางดง
ใส่เข่งขายเพียบเลย
เยอะแยะเลย
ข้างถนนเยอะแยะ
บักเขียบ
ไม่ใช่
บักเขียบ
ไม่ใช่
หมดเวลา
บักเขียบ
ไม่ใช่
อีหยังอ่ะ
มึงดูเอง
อ่ะบักเขียบ
ไหนบักเขียบ
เนี่ย
เนี่ย
โอ้
มึงเรียกบักเขียบ
บักเขียบ
ไหนสะกดให้กูดูที่เอา
โอ้ยมาคือโง่แท้เนาะเถ่าแล้วเถ่าเลยเบิ้งลาวสะกดให้เบิ้งแล้วจื้อไว้เด้อ
เดี๋ยวอะไรจื้อ
จำไว้
โอ้ยงงภาษาลาว
นี่นอหนู ไม่โทออ่างยอยักษ์หอหีบนอหนูไม่เอกสระอาบักเขียบ
ก็ผมอยากทราบว่าอาจารย์คนไหนประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับคุณ
ผมรู้สึกว่าผมจะเรียน
นี่ไม่ต้องทำเสียงไปกูหรอก
เอาก็คุณทำหล่อก่อนนะ
โอ้โหมันโง่จริงๆเลย
คำที่4ของคู่ที่2เริ่ม
โอ้โห
ฮะ
โอ้
ยังไง
มันยากว่ะเฮ้ยผ่านเถอะ
เอามันเป็นยังไงก็ใบ้มาก่อนดิ
มันไม่รู้จะใบ้ยังไงอะมันยากอะผ่าน
เอามันเป็นลักษณะไหนก็ใบ้มาเด้อ
โอ้ยเมื่อกี้ง่ายกันนี่ยังทายไม่ถูกนี่มันยากผ่าน
เอาอะไรก็ผ่าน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 จะผ่านทำไมล่ะไอ้เหี้ย
เอ้าถูก
ฮะ
ถูกแล้ว
เฮ้ยไง
ไม่ถูกแล้วโอ้ยโกงโอ้ยไม่ถูกก็ถูกโกงเมื่อกี้มันไม่ได้บ้ายกันเลยโอ้ยมันด่ากันจะหากันโอ้ยไม่ได้บ้ายเลยเนาะเมื่อกี้มันด่ากันไม่ถูกเมื่อกี้มันโกง
มันยังไง
มันไม่ได้บ้ายกันเลยเมื่อกี้มันด่ากัน
มันยังไงนะ
นี่ไอ้มือที่บอกเฮ้ยผ่าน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  ไอ้แห้งมึงจะผ่านทำไมไอ้เหี้ยถูกเลย
ยังไง
เนี่ยไอ้มือที่บอกเฮ้ยผ่าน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 โง่ๆอย่างมือทายไม่ถูกก็ผ่านผ่านผ่านไอ้แห้งมึงจะผ่านทำไมไอ้เหี้ยถูกเลย
กูไม่เข้าใจมันพูดอะ
ไหนมึงลองเล่าให้เขาฟังที่เล่า
เล่าไปจนจะเมาแล้ว
คู่ที่หนึ่งฟาวไม่ได้คะแนน
ว้าว
คู่ที่สอง ถูก
ว้า
เพราะว่าอยู่ในคำเฉลยของเขา
ว
คู่ที่หนึ่งมันเองไม่ถูกนะเนี่ย สองคนได้50,000 บาท ขอเชิญคุณชวนพิษครับขอเชิญคุณชวนพิษครับมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศนะครับขอเชิญเลยครับ50,000 บาทครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
รวย
มอบรางวัลนะครับ50,000นี่ครับ
เชิญ
นี่ไงเล่า50,000
50,000โอ้ยเอาไว้งั้นเหอะ เอาเงิน50,000เข้าธนาคารดีกว่า
ไม่ก็เนี่ย 50,000
เอา
เขามอบเงินนำเงินมาให้50,000
ไหน50,000ไง
อ้าวก่อนอยู่ในกระเป๋าคนนี้ก็ล้วงเอาไปสิ
ล้วงเลย ล้วง
เอา ใส่ละ50,000นะเฮ้ย บอก50,000ผมเอาคืนอ่ะเอาคืนเอา50,000คืนไปขอโตมันได้ปะ
ไม่ใช่หรอกไอ้แห้งมันจะโชว์เมียมัน มันให้กู200บอกพี่ยาวเอาเมียผมออกหน้าจอที
นี่
50,000เนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยแหละไม่มีมุกอะไรเล่นหรอกไอ้แห้งเอาเมียโชว์
นี่คุณ ผมกำลังเหล่เด็กไว้นะ
เด็กที่ไหน
เด็กที่เนี่ย
เด็กที่สวนสยามเนี่ยมึงอย่ายุ่งกับเด็กสวนสยาม
ทำไม
มันว่ายน้ำทุกวันแข็งแรงชิบหายเลย
โอ้ผมชอบอยู่
ถ้าเกิดทำอะไรกันมาผิดใจมันเตะมึงตายนะ
เฮ้ยผมเห็นแล้วเด็กคนนี้ไม่มีพิษมีภัยหรอก
เหรอ
เฮ้ยผมดูยิ้มให้ผมยิ้มให้โอ้ย
มีความสุข
ความสุข
เด็กคนไหน
เด็กตัวเล็กขนาดเนี้ย
ไม่เละทำไมเล่า
เอาก็
ไอ้บ้านี่
เด็กยิ้มให้
เมียสวยแค่นี้มาโชว์
มา
เมียเขานี่ที่สวยกว่าเมียมึงอีก
เหรอ
รู้จักไหมอีจันน่ะ
อ๋อ
อีจันนึกออกไหม
จันไหนอ่ะ
จันไหนวะเดี๋ยว
อีจันไงบ้านอยู่ข้างวัดนะเมียเขาว่า
จันไหนคนไหนรูปร่างเป็นไง
ที่สวยๆอ่ะจมูกโด่ง
ที่แม่มันขายกล้วยทอดน่ะเหรอ
เมียเขาว่า ที่
อีกคนไหนคนเล็กคนโต
แหมแกเห็นแกต้องรู้จักพวกเราก็เคยได้ เมียเขาเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันพูดยังไงวะ
แนะนำเมียมึง
ท่านที่มีรถมาระวังหน่อยนะครับขับรถกันตอนนี้รถเยอะเหลือเกินแต่จะกลับอย่างเดียวจะเมื่อกี้ที่หน้าสวนสยามปากทางรามอินทรานี่
ระวัง ทำไม
รถเบนซ์ออกจากสวนสยามไปเร็วเลยตั้งแต่จะเมาเบียร์ด้วยมั้งคนขับ รถบรรทุกคนมันมาจากมินบุรีใช่ไหมมันก็ไม่รู้ว่าไอ้หานี่จะพุ่งออกไป
อ้าว
เสียดายรถในรถเบนซ์เด็กเต็มเลยพุ่งออกไปไอ้รถบัส10 ล้อมันก็มาเต็มที่
ไอ้นี่ก็ไปเต็มที่เหมือนกัน
ไม่ได้เบรกเลยตอนไม่ได้เบรกกัน
ประสานงานกันเหรอ
วิ่งตามมาไปมินบุรีนั่นนะ ป่านนี้ก็เลยแปดริ้วไปแล้วกูเห็นนานแล้วเนี่ย
โอ้
ขอให้ทุกท่านโชคดีอีกสักครู่พบกับคณะเพชรราฉายแล้วก็พบกับเราอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ